สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fast Tag Channel นะครับผมเดี๋ยววันนี้นะแอดจะมาสอนนะครับ เครื่องมือตัวหนึ่งนะครับใน Canva นะที่เราสามารถนะครับเปลี่ยนชุด จากที่เราต้องการนะครับ ตรงนี้ให้กลายเป็นชุดด้านซ้ายมือได้เลยนะครับสำหรับใครนะที่ยังไม่เคยกดติดตามช่อง Fast Tag นะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเรากันไว้ด้วยนะ เดี๋ยววันนี้นะเราจะมาดูเครื่องมือกันที่หลายๆ คนนะครับ อาจจะยังไม่เคยรู้ว่าจริงๆ Canva เนี่ยมีฟีเจอร์ตัวนี้อยู่ แล้วก็ใช้งานได้ง่ายมากเลยนะครับ เดี๋ยวแอดจะมาทำให้ดูกันเลยนะสำหรับใครที่กำลังแบบสนใจการใช้โปรแกรม Canva นะครับ ก็สามารถลองทำไปพร้อมๆกันได้เลยนะ ก็เปิดมานะครับให้เราเลือกรูปอะไรก็ได้นะครับ ที่เราจะต้องการเปลี่ยน อะไรบางอย่างนะครับ ในตัวภาพนะ อย่างตัวนี้แอดเลือกมาเป็นรูปผู้หญิงนะครับ ตรงนี้นะแอดจะเปลี่ยนเสื้อของผู้หญิงตัวคนนี้นะครับ ให้กลายเป็นชุดคลุมอื่นๆนะครับ ที่แอดต้องการนะมาลองดูกันได้เลยนะครับว่าทำยังไงนะ ก็ ให้เรานะครับคลิกที่รูปนะ ให้มันเป็นกรอบอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็มาที่ซ้ายมือนะครับ ด้านบนนะคำว่าตกแต่งภาพถ่ายนะครับ เมื่อเราเข้ามานะครับ ตรงนี้นะต้องบอกก่อนนะครับ เครื่องมือ 6 ตัวเนี่ยครับด้านบนเนี่ยจะใช้ได้เฉพาะฟีเจอร์ของ Pro เท่านั้นนะครับ คนที่ใช้ Canva ตัวธรรมดาก็อาจจะยังไม่สามารถใช้งานได้นะ ตัวนี้ครับให้เราเลือกไปที่ตัว Magic Edit นะครับ เลือกคำว่า Magic Edit นะครับ ตัวนี้นะ ด้านบนนะครับ ไม่รู้ว่าของใครเรียงตามแอดหรือเปล่านะครับ แต่เลือก Magic Edit นะ ให้คลิกไปนะครับ หลังจากเลือก Magic Edit แล้วเนี่ยให้เรานะครับ ตรงนี้จะเป็นเรื่องขนาดแปรงนะครับ ที่เราระบายนะ อันนี้แอดจะลองทำให้ดูก่อนนะครับ หรือว่าจะทำไปพร้อม ๆ กันก็ได้เลย ให้เรานะครับระบายตรงวัตถุนะครับ ที่เราต้องการจะเปลี่ยน วัตถุนะครับของเขาให้กลายเป็นคำสั่งที่เราต้องการนะ ตรงนี้แอดลองทำแบบรีบๆให้ดูก่อนนะครับ ก็ทาไปอย่างแอดจะเปลี่ยนสีเสื้อนะ ให้ชุดตรงนี้กลายเป็นชุดอย่างอื่นนะครับ ที่แอดต้องการนะ ก็ทาไปนะครับ ทาให้หมดนะครับ ตรงที่เราต้องการจะเปลี่ยนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรานะครับ เลื่อนมาด้านซ้ายมือนะครับ ตรงนี้นะครับแอดจะพิมพ์คำว่าเสื้อคลุมนะครับแอดจะเปลี่ยนเป็นเสื้อคลุมนะครับ สีดำนะครับ สวยๆด้วยนะครับ ลองดูนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรากดสร้างนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับ ผลลัพธ์จากตัว Canva เนี่ย AI ของเขาเนี่ยจะ ฉลาดแค่ไหนนะครับ ลองดูว่าฟีเจอร์นี้นะสำหรับใครยังไม่เคยลองเล่นนะ ก็ไปลองเล่นกันได้เลยสำหรับแอดมองว่าโอ้จริงๆไม่ได้น่าเกลียดนะครับ จริงๆอ่ะมาแล้วนะครับ นี่ ด้านรูปแรกนะครับ นี่ที่เราเปลี่ยนนะครับ นี่รูปที่2นะครับ โอ้โห นี่ตัวที่ 3 นะครับ ตัวที่ 4 นะ แอดว่าจริงๆก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ ในตัวฟีเจอร์นะ อันนี้อาจจะเหมาะกับแบบงานที่เรารู้สึกว่า เราไม่ได้ต้องการความเนียบอะไรมากนะครับ อาจจะเอามาทำอะไรเล่นๆนะครับ อย่างแอดอาจจะเอารูปนี้นะครับ ดูได้นะแอดก็กดเสร็จสิ้นนะครับ เนี่ยครับหลังจากนั้นนะ เราก็จะได้ออกมาแล้วครับ ตัว ที่เราเปลี่ยนภาพไปเมื่อกี้นะจากเดิมนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับฟีเจอร์นี้ตัว Magic Edit ของทาง Canva นะสำหรับใครอยากลองเปลี่ยนวัตถุอื่นๆนะครับแอดแนะนำว่าก็ลองไป ลองเล่นกันดูนะครับ ว่าฟีเจอร์ตัวนี้ผลลัพธ์ของเพื่อนๆนะครับ จะออกมาเป็นยังไงนะสำหรับใครมีคำถามอะไรนะครับ เกี่ยวกับการใช้งาน Canva นะก็สามารถพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้เลยนะ วันนี้นะครับแอดมี trick แนะนำดีๆเพียงเท่านี้นะ แต่อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่อยากลองใช้ Canva Pro นะ สามารถไปกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยแอดมี ทดลองใช้ให้ 30 วันนะครับ หรือสำหรับใครที่อยากจะอัปเกรดเป็นตัว Pro ก็สามารถสั่งซื้อได้ทางลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะ แนะนำเลยนะครับว่าเป็นของแท้นะครับลิขสิทธิ์จากทาง Canva แน่นอนนะ สามารถยกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับ